มารีวิวการ์ดในซีซั่น We Are Venom อีกทีนะครับว่าใบไหนทำอะไรได้บ้างความสามารถเป็นยังไงแล้วน่าจะเก่งหรือเปล่า ใบแรกก็ Agent Venom Agent Venom 2 จี้พลัง 4 เปิดตัวทำให้การ์ดทุกใบใน deck มีพลังต่อสู้ 4 หน่วย มีการ์ดหลายใบที่เราสามารถเอา Agent Venom ไปเสริมได้ทำให้ตีน่าเป็นพลัง 4ทำให้ Iron Man เป็นพลัง 4ทำให้ Mysterio เป็นพลัง 4 คือดูแล้วเป็นการ์ดที่ value สูงอะถ้าได้ลง turn 2 แล้วเราจัด deck มาเพื่อให้ใช้ประโยชน์จากความสามารถของ Agent Venom จริงๆอะจะเป็นการ์ด2 Energy ที่ value สูงมาก เล่นกับ Surfer ก็ได้เล่นกับการ์ดอย่าง Blue แต่ปัญหาก็คือถ้าไม่ได้ลง turn 2 มันก็จะอ่อนไปเลยเนาะถ้าเราจัด deck มาเพื่อ Agent Venom อะเพื่อใช้ประโยชน์จากความสามารถของ Agent Venom แล้วเราไม่สามารถลงมันใน turn 2 ได้ deck เราก็จะเบาลงเยอะมากๆใช่ไหมก็คงต้องไปลองเล่นดูนะครับเป็นการ์ด Season Pass ทุกคนน่าจะได้ลองอยู่แล้วใบถัดไปนะครับ Scream ทุกครั้งที่การ์ดฝั่งตรงข้ามย้าย เราจะขโมย2พลังต่อสู้มาจากการ์ดใบนั้น เท่ากับว่าในทุกๆ turn ถ้าเราสามารถย้ายการ์ดฝั่งตรงข้ามได้ Scream จะมอบ stat ให้กับเรา 4 หน่วย บวก stat ตัวเอง 2 หน่วย แล้วก็ไปลด stat ฝั่งตรงข้ามอีก 2 หน่วยนะครับ มันก็คือของเสริม deck Kingpin นั่นแหละ พวกการ์ดที่โยกย้ายฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่าง Polaris Spider-Man Stegron Cannonball Arrow อะไรพวกนี้ก็จะไปเป็น win con ให้กับ deck เหล่านั้นได้ แต่ถ้าถามว่ามันจะเป็นการ์ดที่มา counter Move ได้ไหม counter Move ได้ไหม ก็อาจจะได้ปะเออถ้า deck Kingpin Scream อะไรงี้มันเก่งขึ้นมาจริงๆ เวลา deck Move เจอ deck พวกเนี้ยมันก็น่าจะลำบาก น่าจะรำคาญอยู่ว่าย้าย Human Torch 1ทีโดน Scream ดูดพลัง ย้าย Dagger 1ทีโดน Scream ดูดพลังก็อาจจะทำให้ deck Move อ่อนลงได้ แล้วก็อาจจะสร้างแบบสร้างรากฐานให้กับ deck ตัวเองให้มันเก่งจนน่าเล่นขึ้นมาได้นะครับ หมายถึง deck ย้ายฝั่งตรงข้าม ต้องย้ายเข้าเลน Scream ไหมไม่ต้องครับ เมื่อการ์ดฝั่งตรงข้ามย้ายขโมยมา 2 หน่วย จบ ไม่จำเป็นต้องย้ายมาที่ที่ Scream อยู่ ถ้าย้ายหลายตัวโดนดูดทุกตัวไหมไม่ครับ An enemy card คือใบเดียวอะใบแรกที่ย้ายก็จะโดน Scream ดูดพลัง โดนดูดจวบใบถัดไปคือ Misery ครับ Misery 4 จี้พลัง 7ความสามารถเปิดตัวจะทำให้ความสามารถเปิดตัวของการ์ดทุกใบในพื้นที่นี้ทำงานอีกครั้ง แล้วหลังจากนั้นก็จะทำลายพวกมัน มันคือมินิโอดินนะครับทำให้การ์ดเปิดตัวในพื้นที่นี้ทำงานอีกรอบแล้วก็ทำลายมันทิ้งคำถามก็คือมันจะเอาไปเล่นกับอะไรแล้วเก่งเอาไปเล่นกับ deck เปิดตัวเอาไปใช้เป็นมินิโอดินเหรอโอดินเวอร์ชัน Energy ต่ำกว่า แต่ว่าเป็นเวอร์ชันต่อยเพื่อนนะครับ ใช้งานเพื่อนเสร็จแล้วตบหัวเพื่อนเฉดหัวทิ้ง กินหินธานอส เล่นกับ Electro ได้ แต่ว่า Electro อ่ะมันมี play follow up ที่ดีกว่าอยู่แล้ว ถ้าถามผมนะ play follow up Electro ในเกมตอนนี้ยังไง Sersi ก็ดีกว่า เปลี่ยน Electro เป็น 4G หรือไม่ก็ Blink Electro turn 3 Blink turn 4 ยังไง 2 ใบนี้ผมก็คิดว่าดีกว่า Misery เว้ยมันเล่นกับ Electro ได้ไหมเล่นได้แหละ แต่มันจะทำให้ combo deck Electro ramp แรงขึ้นไหมเก่งขึ้นไหม deck ระดับขึ้นไหมก็คงไม่ deck Electro แบบ ramp 2ทีแล้วมันยังไงอะท้ายแล้ว deck มันก็ใส่มาแต่ 5-6 จี้อะยังไง deck หนึ่งมันก็เล่นได้แค่ใบเดียวอยู่แล้ว มันจะไปจ่าย energy จนหมดทุกหยดก็เป็นไปได้ยาก ถ้าใช้ใน Armor ความสามารถจะติดไหม ไม่ชัวร์เหมือนกันอะมันบอกว่าทำให้ความสามารถทำงานก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยทำลาย ถ้าเอาไปเล่นในเลน armor ก็น่าจะติดปะถ้าตีความตามข้อความตรงนี้ก็คือน่าจะเล่นในเลน armor ได้นะครับใบนี้ผมคิดไม่ค่อยออกว่ะไปกับ deck ทำลายน่าจะรุ่ง มันเสริม combo อะไรใน deck ทำลายอ่ะผมคิดไม่ออกอ่ะ เราจะให้ Carnage ติดอีกรอบเหรอ ถ้าเราเอา Misery ลงเลน Carnage ก็คือ Carnage ปาด Misery ตาย แล้ว Carnage ก็จะตายตามไปด้วย สรุปก็คือลง Misery ทำให้ stat ในเลนนั้นเหลือศูนย์นะมันเสริมอะไรใน deck ทำลายอ่ะ Venom ก็เช่นกัน เอา Misery มา trigger Venom Venom กิน Misery แล้ว Misery ก็ทำลาย Venom เราไม่เหลืออะไรเลยใบนี้คิดไม่ออกเลยว่ะ คงต้องไปลองเล่นดู ใบถัดไปคือพี่ Scorn Scorn นี่ผมคงไม่ต้องพูดเยอะมั้งแม่งเก่งอยู่แล้ว ส่วนตัวคิดว่ายังไงก็เก่ง ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหตุผลเพียงพอให้ Apocalypse ขึ้นมาเป็น tier 1ไหมแต่ว่าถ้าใครชอบเล่น deck Apocalypse อะยังไง Scorn ก็ต้องมีเว้ยมันคือการ์ดที่ value สูงมากๆ ทิ้งได้ 1 ครั้งเราจะได้ stat บวก 4 ตัว Scorn บวก 2 ตัวบนสนามบวก 2 แบบโอกาสที่ Scorn จะกลายเป็นการ์ดพลัง 10 พลัง 14 อะไรเงี้ย มีเยอะมาก แถมมันเป็น1 Energy ด้วยนะครับ 5 turn แรกเราก็ทิ้ง Scorn แบบเยอะๆอะแล้ว turn สุดท้ายก็ลงมันในฐานะ1จี้พลัง 10 มีทั้ง stat ของตัวเอง มีทั้ง stat ที่จะไป buff ให้ใบอื่นบนบอร์ด มัน crazy เหลือเกินนะ คือถ้าเทียบกับ Miek มันคนละระดับกันเลยอะเหมือนการถ่มน้ำลายรดหน้า Miek กับผมพูดตรงๆนะ การออก Scorn ออกมาอย่างเงี้ย เชื่อ Scorn กับ Miek นี่คือไม่ต้องเล่นก็เห็นถึงความแตกต่างกันแล้วปะแบบก็เรานั้นมาคนละชั้นอะคนละชั้นแบบของแท้อะแล้วก็ใบถัดไป Toxin ใบนี้ก็น่าจะเก่งมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่น bounce 2จี้พลัง1ความสามารถคือเอาการ์ดทุกใบในพื้นที่กลับขึ้นมือ แล้ว Toxin จะได้บวก 2 พลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดที่เราขึ้นมือได้ เท่ากับว่าสูงสุดที่ Toxin จะทำได้ใน 1 ครั้งก็คือบวก 6 ใช่ไหมในพื้นที่มีการ์ด 3 ใบใช้ Toxin ยก 3 ใบนั้นขึ้น Toxin กลายเป็น 2 จี้พลัง 7 มันก็จะทำให้ deck bounce crazy ขึ้นมาก combo deck bounce ยกการ์ดขึ้นลงขึ้นลงใช้ความสามารถเปิดตัวหลายๆ รอบก็จะยิ่งทำได้เยอะขึ้น ยก Silver Sable ยิงเพิ่มขึ้น ยกอะไร Rocket ยกนู่นยกนี่ เอาไปเล่นใน deck bounce move ก็ยกแบบ Human Torch ยก Dagger สรุปง่ายๆ ถ้าคุณชอบเล่น deck bounce อะใบนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากที่มันจะเพิ่มความเก่งให้กับ deck bounce แล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่มันจะเพิ่มให้คืออะไรรู้ป่ะ คือความปวดหัวในการเล่น deck bounce ปกติคุณมีแค่ Beast คุณมีแค่ Falcon เนี่ย คุณก็เด้งขึ้นลงขึ้นลงแบบปวดหัวจะตายอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คุณจะมี Toxin มาเพิ่มสมการในหัว คุณสามารถใช้ Beast ยก Toxin ได้ ใช้ Toxin ยก Beast ได้ ใช้ Toxin ยก Falcon ได้นะครับ สมการในหัวมันจะเพิ่มขึ้น ทางเลือกคุณจะมากมาย สมองคุณจะแหลกสลาย ก็ใบถัดไปคือ Agent Venom ครับ 4 จี้พลัง 6 ความสามารถเปิดตัว จะทำให้การ์ดใบบนสุดของ deck เรามีค่าร่าย0หน่วย แล้วก็มีพลัง0หน่วย ถ้าจะเทียบก็คงต้องเทียบกับแหลดอะปะมันเป็นการ์ดที่เราไม่สามารถ target มันได้แบบสม่ำเสมอขนาดนั้น หมายถึงไม่สามารถ target เป้าหมายที่เราต้องการจริง ๆ ได้อย่างสม่ำเสมอขนาดนั้นนะ เราจะไปหวังให้มันโดน 6G 5G ที่เป็นประโยชน์ตลอดก็เป็นไปไม่ได้ทั้ง 2 ใบนี้ ซึ่งถ้าเอามาเทียบกันผมว่ายังไงแหลดก็เก่งกว่าปะยังไงแหลดก็เก่งกว่าปะในกรณีที่แหลดไปโดนการ์ด Energy ต่ำๆแหลดมันก็ copy ความสามารถมาทำประโยชน์ให้กับเราแบบยกตัวอย่าง Silver Sable เงี้ยแหลดโดน Silver Sable แหลดก็ยิงโป้งๆขโมยพลัง2บวก2แต่ว่าถ้า Agent Venom ไปโดน Silver Sable ก็จะไปลด stat ของ Sable ลงเหลือ0ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกันนะยังไง Ladd มันก็ value โดยรวมดีกว่าใช่ไหม Agent Venom คือถ้ามันไม่โดนแบบถ้ามันไม่โดนเป้าหมายที่เป็น the best ของมันจริงๆ ก็คือมันอ่อนกว่า Ladd มากอะแบบถ้าไม่ได้โดน Knull ไม่ได้โดน Arnim Zola Leader อะไรพวกเนี้ยมันจะเบากว่า Ladd มากทำเอฟเฟกมาเท่ไม่ทำให้มันดีๆ คือมันอาจจะดีก็ได้ใจเย็นทุกคน ผมก็แค่มองในมุมของผมตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้จะถูก 100%อยู่แล้ว คงต้องไปลองเล่นดู แต่ส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะ crazy ขนาดนั้นป่ะ มันมี combo ว้าวๆแหละ มันแบบทำอานิมเป็นศูนย์จี้ทำ Knull เป็นศูนย์จี้ไป combo Knull อานิมได้ มันมี combo ที่จะว้าวมากๆ ถ้ามันติด แต่ปัญหาก็คือมันไม่ใช่การ์ดที่จะติดง่ายขนาดนั้น เราไม่ได้มีวิธีในการเรียง deck อะต่อให้เราจะจัด deck มาเพื่อ Anti-Venom แต่แบบสุดท้ายแล้วเราจะทำให้ Knull เราจะทำให้ส่วนผสม combo ที่เราต้องการ มันมาอยู่ตรง top deck ตอนที่เราจะเล่น Anti-Venom ได้ยังไง มันยากมากเลยอะอ่ะก็คงต้องไปลองดูนะครับคงต้องไปลองดูใบสุดท้ายนะครับ นี่จะเป็นการ์ดในโหมด High Voltage นะเผื่อใครมาไม่ทันเกมจะมีโหมดใหม่ด้วย แล้วในโหมดนี้ก็จะแจกการ์ดรางวัลด้วยนะครับ เป็นการ์ดใหม่เหมือนตอนที่โหมดโต๊ะอาหารของ Deadpool แจก Cassandra ในโหมดนี้จะแจกการ์ดที่ชื่อว่า Agony Agony 1 จี้พลัง 2 หลังจากคุณเล่นการ์ดในพื้นที่นี้ Agony จะรวมร่างกับการ์ดใบนั้นนะครับ ก็เอา Agony ไปรวมร่างกับ Multiple Man กับ Nimrod อะไรอย่างเงี้ยได้เหรอ Forge ที่ดีกว่า มันดีกว่า Forge 2จุดนะ ก็คือใช้จี้น้อยกว่า ส่วนจุดที่ 2 ก็คือมันไม่ต้องเล่นใบที่เราต้องการ buff ต่อทันที พอสามารถ Agony มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราลงการ์ดใบถัดไปในพื้นที่เดียวกับที่ Agony อยู่ใช่ไหมถ้า turn 1เราลง Agony ไว้ turn 2ยังจั่วไม่ได้ Multiple Man เราก็ยังไม่ต้องลงการ์ดในเลน Agony ก็ไปลงเลนอื่น turn 3พอจั่ว Multiple Man มาก็เอา Multiple Man ไปลงเลน Agony เออ มันก็จะรวมร่างกันใน turn 3นั่นคือข้อที่มันดีกว่า ประมาณนี้สำหรับซีซั่นที่กำลังจะมาครับ โหมด High Voltage ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะ โหมดเล่น 3 turn จบไวๆนะครับ ใครรู้สึกว่าเล่น 6 turn กินเวลาชีวิตนานเกินก็รอเล่นโหมดนี้เล่น 3 turn จบ ไวที่สุดในยุค เผื่อใครมีเวลาแบบแอบเล่นนิดเดียวไง อยู่ในที่ทำงานเนี้ยแอบเจ้านายเล่น 1 เกม 3 turn จบ ตอบโจทย์ชีวิตคนทำงาน 3 ตาจบเอา deck อะไรเล่น มันมีกติกาพิเศษด้วยครับอ่ะมาพูดเรื่อง High Voltage เพิ่ม มันมีกติกาพิเศษด้วยก็คือ Energy มันไม่ได้เริ่มที่ 1 2 3 G นะครับ ถ้ามันเริ่มที่ 1 2 3 G หมด มันก็จะตลกที่สุดในยุค ต่อไปรีวิวกล่อง กล่องแรกของซีซั่น We Are Venom Scream Man-Thing Mobius Scream เป็นการ์ดที่น่าจะเล่นสนุกครับ อันนี้ส่วนตัวผมเป็นหนึ่งใบที่อยากเล่น เพราะว่าผมชอบเล่น deck Kingpin Move อยู่แล้ว พยายามเล่นทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับ แต่ว่ามันไม่เก่งก็เลยเล่นได้ไม่นาน พอ Scream เข้ามาก็อาจจะช่วยให้ deck เก่งขึ้นได้ แต่ถ้าถามว่าจะเป็น meta ไหมส่วนตัวก็คิดว่าไม่น่าจะเป็น meta ครับ Scream ก็น่าจะการ์ดแบบ tier 2 tier 2 tier 3เล่นสนุกสนุกซะมากกว่า คงไม่ขึ้นไปถึง tier 1ส่วน Man-Thing กับ Mobius Man-Thing ก็เป็นการ์ดผมให้คำนิยามเดียวกันเลยเหมือน Scream อ่ะมันก็ไม่ใช่การ์ด meta ไม่ได้เป็นการ์ดที่เก่งอยู่ใน deck tier 1แต่ก็ไม่ได้เป็นการ์ดที่อ่อนจนเล่นไม่ได้ มันก็อยู่ใน deck tier 2 tier 3ใส่ไปเล่นใน deck Junk ลดพลังก็ได้ ใส่ไปเล่นใน deck High Evo Toxic ก็ได้ เล่นใน deck Jean Grey ก็ได้ ส่วน Mobius ก็เป็น tech card อ่ะก็เก่งตามสถานการณ์นะครับ ถ้า meta เป็น meta ที่มีการลด Energy เยอะเซราเยอะ Negative เยอะ Mobius ก็จะขึ้นมาเก่ง แต่นอกเหนือจากนั้นมันก็ไม่ใช่การ์ดที่สร้าง deck เล่นได้อ๋อสร้าง deck เล่นได้เออมี deck หนึ่ง มีโมเบียสเป็นการ์ดหลักก็คือ Pixie ถ้าคุณชอบเล่น deck Pixie ยังไงก็ต้องเปิดโมเบียสสรุป สัปดาห์แรก7/10 ไม่ได้มีการ์ดเก่ง meta เป็นการ์ดที่อยากเล่นก็เปิด ไม่อยากเล่นก็ผ่าน สัปดาห์ถัดไป Misery Namora แล้วก็ War Machine Misery ส่วนตัวผมยังไม่เห็น combo เท่าไหร่เออนั่งนั่งคิดแล้วยังคิด combo ไม่ออกนะครับว่า Misery มันจะไปยกระดับให้ deck ไหนได้ แต่ก็ดูเป็นความสามารถที่น่าจะทรงพลัง ใบนี้คงต้องไปรอดูตอนที่มันเข้าจริงๆอีกทีนะครับว่าภาพเป็นยังไง ส่วน Namora กับ War Machine ก็เป็น 2 ใบที่สร้าง deck ใหม่เล่นให้กับคุณได้นะครับ Namora ก็ว่องเปิดตัว Namora ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางของว่องเปิดตัว ถ้าอยากเล่น deck ว่องอยากเล่น deck เปิดตัว Namora ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ส่วน War Machine ก็สร้าง deck War Machine ให้กับคุณได้ War Machine Storm Legion เล่น Ebony Maw เล่น Infinaut ความเก่งของ deck Namora ก็ tier 2 tier 3ส่วนความเก่งของ deck War Machine ก็ tier ต้นๆ ใน patch ล่าสุดก็ tier 1 8 คะแนนให้ 8 คะแนนเพราะว่า Namora กับ War Machine นะ ส่วน Misery ไปรอดูตอนมันเข้าอีกที สัปดาห์ถัดไปคือ Scorn Jean Grey แล้วก็ Sebastian Shaw ครับ สัปดาห์นี้ก็ถ้าใครชอบเล่น deck Apocalypse Discard อะ Scorn เป็นใบที่ต้องเปิดผมพูดเลย แต่ก็แค่ deck เดียวเท่านั้นนะครับ ใน deck อื่นๆ Hela เงี้ยคงไม่เล่น Scorn เลยบ้านหลังเดียวของ Scorn คือ deck Apocalypse ครับ ถ้าคุณชอบเล่นใบนี้จะมายกระดับให้กับ deck แบบมากๆ ส่วนอีก 2 ใบที่เหลือในกล่อง Jean Grey กับ Sebastian Shaw Jean Grey ก็การ์ด tier 2 tier 3อะ deck Jean Grey ต่อเนื่อง อยากเล่นก็เปิด ไม่อยากเล่นก็ผ่าน Sebastian Shaw ก็เช่นกันก็เป็นของเสริม deck Surfer ครับ Surfer ปัจจุบันก็ tier 2ถ้าอยากให้ deck Surfer มันแรงที่สุด อยากได้การ์ด 3G ที่มันเก่งอันดับต้นๆใน deck Surfer Sebastian Shaw ก็เป็นหนึ่งในนั้น 7 คะแนนปะ7คะแนนเท่าสัปดาห์ Scream อะแล้วก็สัปดาห์ถัดไปครับคือ Toxin Zabu แล้วก็ Elsa สำหรับใครที่ชอบเล่น deck Bounce deck Beast deck Falcon พวกนี้จะถูกเรียกว่า deck Bounce ใครชอบเล่น deck พวกนี้ Toxin น่าจะเข้าไปอยู่ได้ทุกเวอร์ชันเลย Bounce Move Bounce Hit Monkey Bounce Junk Bounce Dark Hawk Bounce อะไรก็ตามแต่เออคือความสามารถ Toxin มันเข้าไปเสริม deck พวกนั้นได้แน่ๆนะครับก็จะทำให้ combo Bounce ของคุณที่ใส่เข้ามาใน deck แรงยิ่งขึ้นไปอีก เป็นทั้ง engine ที่ทำให้ combo แรงขึ้น ยกการ์ดขึ้นมือทำ combo ได้เยอะขึ้น แล้วก็เป็น win con ให้กับ deck ได้ด้วย เพราะว่าตัว Toxin เองก็เป็นก้อน stat เป็น 2G พลัง 7 ถ้าใช้ Beast ยก Toxin ก็เป็น 2G พลัง 10 บวกให้ได้ใบนี้ยกระดับ deck Bounce แน่ๆนะครับส่วน Zabu กับ Elsa ก็การ์ด tier 3อะ Zabu ตอนนี้ยังไม่มีบ้านนะครับโดน buff ไปไม่ใช่โดน buff ไปโดน nerf ไปยังไม่กลับมาสักทียังไม่มีบ้านอยู่ตัวเอลซ่าก็เช่นกันนะครับแพ็กเกจพวก Kitty Pryde Thena Hope Summers อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เลือกใส่เอลซ่ากันเข้ามาแล้วซ่าตอนนี้ก็ไม่มีบ้านอยู่สำหรับสัปดาห์นี้ก็ 7 คะแนนอะ7คะแนนเพราะว่า Toxin ใบเดียวนะครับ Toxin แบกกล่องนี้ไว้มันน่าจะเก่งจริงๆ ผมเลยให้ 7 คะแนน ส่วนใบที่เหลือในกล่องคือ ถ้ายังไม่มี buff อะไรนะณตอนนี้วันที่พูดคือวันที่ 29 กันยา ถ้ายังไม่มี buff อะไรซาบูกับเอลซ่าไม่น่าเปิดเลย แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายคือ Agent ไม่ใช่ Agent Anti Venom ครับ Ghost Spider แล้วก็ Super Giant Anti Venom เป็นอีกใบหนึ่งที่ผมยังไม่เห็นภาพมันเท่าไหร่นะครับ เหมือน Misery เลย ยังไม่เห็นภาพมันเท่าไหร่ combo ที่ทำได้มันมีไหมมันก็มีแหละ แต่ส่วนตัวคิดว่ามันดูไม่น่าเสถียรเท่าไหร่เออใบนี้คงต้องไปรอเล่นจริง ๆ ตอนที่มันเข้ามาอีกที ส่วนการ์ดเก่าในกล่อง Ghost Spider ถ้าใครชอบเล่น deck Move Ghost Spider จำเป็นมากนะ เป็นการ1 Energy เคลื่อนย้ายที่ดีที่สุดแล้วเล่นคู่กับ Iron Fist เล่นคู่กับ Araña ถ้าชอบเล่น deck Move Ghost Spider จะยกระดับให้กับ deck คุณได้ Move ทุกประเภทนะครับ Phoenix Force ก็ได้ Heimdall Classic ก็ได้ Bounce ก็ได้ ส่วน Super Giant ก็การ์ด tier 3อะสัปดาห์นี้ 5 คะแนน 5 คะแนน 6 คะแนนนะ6คะแนน5คะแนนต่ำเกินใจร้าย 6 คะแนนครับ ไปรอดูความเก่ง Anti-Venom อีกที